เอาละครับทุกคนก็ได้เวลามาดูฝั่งของบูโบรสกันบ้างนะครับทุกคนก็คู่นี้ก็ได้เซนไคเหมือนกันนะครับแค่เร็วกว่า 2 ปีเท่านั้นเองนะครับทุกคน ก็นี่ก็คือไทม์ไลน์ปกติแหละนะทุกคนนะเซนไคมันก็ควรจะมาประมาณนี้แหละ2 ปี ไม่ถึงขั้นไม่ควรจะเป็น 4 ปีเหมือนตัวที่แล้วอย่างโกจิต้าบลูนะครับทุกคนอันนั้นก็เกินไปหน่อยนะฮะก็คู่นี้ได้แล้วเหมือนกันนะครับทุกคนไปดูความสามารถกันเลยนะครับหลังจากได้เซนไคไปแล้วจะเป็นยังไงนะครับดูที่ stat เต็มๆกันก่อนนะฮะแน่นอนว่า stat ตัวเลขเท่าๆกับโกจิต้าบลูเลยนะครับทุกคนขึ้นมา 300,000 แล้วนะครับตัวนี้เป็นตัวระยะประชิดเหมือนกันนะฮะแต่นับว่าเป็น stat ที่ดูดีเลยนะครับทุกคนสูงพอตัวเลยนะครับก็ตัวละครนี้เล่น Movies ได้เหมือนกันเลยนะครับทุกคนก็น่าจะทีม Movies เนี่ยน่าจะมาแรงมากๆในจุดนี้นะฮะเรามาเริ่มดูความสามารถกันเลยนะครับเดี๋ยวผมจะเปรียบเทียบให้นะครับทั้งก่อนเซนไคแล้วก็หลังเซนไคนะครับทุกคนโอเค ไปเริ่มที่การ์ดกันก่อนนะครับทุกคนโดยแน่นอนว่าการ์ดแดงการ์ดเหลืองเนี่ยไม่ได้มีอะไรเปลี่ยนแปลงนะครับทุกคนไปดูที่การ์ดฟ้ากันก่อนละกันอ่ะการ์ดฟ้ามีอะไรเปลี่ยนบ้างนะครับการ์ดฟ้าเนี่ยจะมีเรื่องของการเติมเกจหลบเนี่ยมีอยู่แล้วนะครับทุกคนแล้วก็ไอเจาะเกราะ 50% เนี่ยมีอยู่แล้วนะฮะดังนั้นเนี่ยตัวนี้มันจะเป็นตัวที่การ์ดฟ้าแรงมากๆทุกคนเนี่ยเพราะว่ามีที่ไหนเนี่ยตัวละครที่การ์ดฟ้าเจาะเกราะใช่ไหมอันนี้ก็คือแรงสุดๆนะครับการ์ดฟ้าเนี่ยต้องระวังมากๆอันนี้ก็จะมีทะลุ Endurance มีอยู่แล้วนะครับจุดที่เพิ่มเข้ามาเนี่ยจะเป็นเรื่องของการ cancel buff ของศัตรูนะครับไม่ใช่ cancel buff แบบปกตินะแบบ cancel พวก buff ที่มันเพิ่มสถานะต่างๆนะครับพวก attribute upgrade นะครับก็เวลาที่โดนนะฮะ ก็ดีอยู่นะครับไปล้างพวก buff บวกมันทั้งหลายก็คงจะช่วยให้ศัตรูอาจจะมีปัญหาตีเบาลงบ้างนะครับแต่ส่วนใหญ่ buff ดีๆมันก็ cancel ไม่ได้ใช่ไหมทุกคนโอเคก็ไม่ได้มีอะไรเพิ่มพิเศษนะครับเพราะว่าการ์ดฟ้าตัวละครนี้มันดีมากๆอยู่แล้วนะครับเติมเกจลบ 70% เจาะเกราะ 50% เนี่ยนะฮะโอเคมาดูกันที่การ์ดเขียวกันบ้างนะครับทุกคนก็การ์ดเขียวเนี่ยแทบไม่เห็นอะไรเปลี่ยนแปลงเลยนะครับหลักๆคือมีเพิ่มเรื่องของคีเข้ามา 25 นะฮะก็โอเคแหละนะครับเพิ่ม 25 ก็ไม่ได้เยอะหรอกนะครับทุกคนแต่ว่าก็พอจะเอาไปใช้การ์ดฟ้าแบบการันตีชัวร์ๆแหละเนาะเพราะมันจั่วการ์ดฟ้าด้วย skill นี้นะครับแล้วก็จะมีการเพิ่ม damage 30% ให้กับการ์ดแดงเนี่ยอันเนี้ยก่อนหน้านี้มันเป็นแค่ 20% นะครับก็เพิ่มมานิดนึงนะครับก็ โอเค ในระดับที่ นิดเดียวจริงๆนะครับโอเคเราไปดู ผมคิดว่าฝั่งเบจิต้าก็น่าจะเหมือนกันน่าจะไม่มีอะไรเปลี่ยนนะฮะเดี๋ยวผมเช็คให้แป๊บนึงก่อนนะครับว่าเบจิต้ามีอะไรต่างออกไปหรือเปล่านะครับ โอเค เบจิต้าการ์ดฟ้า เหมือนกันเนาะโอเคการ์ดฟ้าก็ฝั่งเบจิต้าก็เหมือนกันนะครับเพราะเบจิต้ามันมีเพิ่ม damage การ์ดฟ้า 25% อยู่แล้วนะครับก็จะเป็นตัวที่การ์ดฟ้าฝั่งเบจิต้าแรงกว่าแหละนะครับ โอเคส่วนการ์ดเขียวฝั่งเบจิต้า โอเค ได้จั่วการ์ดฟ้าเพิ่มคี40แล้วก็มีเพิ่ม damage blast 30% อันนี้มีอยู่แล้ว มีการ cover change มีอยู่แล้ว 15 วิเนาะ โอเค แล้วก็มี โอเค เหมือนเดิมนะครับ การ์ดเขียวการ์ดฟ้าฝั่งเบจิต้าก็เหมือนเดิมนะครับทุกคน โอเค ไม่มีอะไรเพิ่มเลยนะครับ จุดที่เพิ่มก็เพิ่มเข้ามาเหมือนกัน คือไอ้ตรง cancel พวก buff บวกทั้งหลายของศัตรูเนี่ย มีแค่นี้แหละนะครับทุกคน ตัวเลขก็เพิ่มมานิดๆหน่อยๆนะฮะ โอเค ไปดูที่ Main Ability กันเลยนะครับทุกคน Main Ability ของสองฝั่งเนี่ยเหมือนกันแหละนะครับทุกคนก็คือการสลับตัวนะฮะ ก็แน่นอนว่าอันนี้เราสลับเป็นโกคูเนี่ยก็สลับไปเบจิต้าแล้วมันก็จะเป็น reverse นะครับ reverse ธาตุเนี่ยคืออะไรให้จำไว้ง่ายๆนะครับทุกคนอย่างเช่นเนี่ยตรงเนี้ยโกคูเป็นสีม่วงใช่ไหมทุกคนสีม่วงเนี่ยคือชนะสีเขียว แพ้สีเหลืองนะครับเวลามัน reverse เนี่ยมันก็จะกลับตรงนี้เฉยๆนะครับก็จะกลายเป็นว่าจะแพ้สีเขียวและชนะสีเหลืองแทนนะครับทุกคนสลับกันตรงๆเนี่ยแหละนะฮะ แล้วมีอะไรเพิ่มเข้ามาอีกโอเคตรงเนี้ยเพิ่มหมดเลยนะครับไอ้เรื่องที่ เมื่อสลับจำนวนครั้งตามที่ก็คือถ้าโกคูใช้สวิตช์2ครั้งขึ้นไปเนี่ยก็จะมีทำให้ศัตรูติด debuff โดน blast แรงขึ้น 10% ถ้าสลับ 3 ครั้งขึ้นไปจะมีการเพิ่มคี20 ด้วย สลับ 4 ครั้งขึ้นไปจะไม่สนเอฟเฟกต์ทำลายการ์ด ศัตรู5วิเหรอไอ้ตรงเนี้ยผมไม่ชอบเลยทุกคนเนี่ยมันซับซ้อนเกินไปปะ <laughs> โอเค คือเหมือนว่าจำนวนครั้งที่เราสลับ จากโกคูไปเบจิต้าเนี่ยเราจะได้เอฟเฟกต์ตามนี้นะครับยิ่งสลับเยอะยิ่งได้เอฟเฟกต์มากขึ้นนะครับ ก็ มันดูเพิ่มความยากเกินไปอ่ะผมว่าวุ่นวายเกินไปนะฮะกว่าที่ผมจะจำตรงนี้ได้คงนั่นแหละ <laughs> น่าจะอีกนานนะกว่าจะจำได้คงต้องเล่นอีกเยอะเลยนะครับทุกคนโอเคไปดูที่ เซนไค ability แน่นอนนะครับทุกคนว่าจะเป็นเพิ่มไปที่เป้าหมายเขาบอกว่าสีม่วง tag ทรง Family กับสีม่วง เบจิต้า Clan นะครับ คืออันเนี้ย ผมคิดว่ามันเพิ่ม 20% ให้ทั้ง 2 อย่างใช่ไหมทุกคนแต่ว่าถ้าเกิดในกรณีที่มีตัวละครหนึ่งอ่ะที่มันมีทั้งทรง Family ทั้งเบจิต้า Clan เนี่ยมันก็ได้ 40% ไปเลยอย่างนั้นนะครับทุกคนก็ ค่อนข้างยากนิดนึงนะครับก็จะเป็นพวกตัว tag switch ที่เป็นโกคูเบจิต้าทั้งหลายนะที่ได้เต็มๆเนาะ ตัวสีม่วงจะมีใครอ่ะเดี๋ยวนะผมเช็คให้เลยแล้วกันนะครับสีม่วงที่เป็น tag เบจิต้าโกคูอย่างนั้นเหรอ โอเคสีม่วง โอเคทุกคนสีม่วงที่มันเป็นเบจิต้าโกคูร่วมกันเนี่ยมีแค่ตัวมันเนี่ยแหละนะครับตัวคู่เขาเนี่ยแหละ ที่เหลือไม่มีแล้วนะครับก็ คืออย่างนั้นก็คือไอการ buff อย่างเงี้ยทุกคนมันก็จะได้แค่แบบถ้าเกิดเราเอาไป buff ให้ทีมอื่นที่มันไม่ตรงอย่างนี้จริงๆมันก็ได้แค่ 20% นะครับดังนั้นเนี่ยทำหน้าที่ตัวสำรองไม่ได้เรื่องแน่นอนในเรื่องของการ buff เซนไคเนี่ยนะฮะโอเคไปดูกันที่ unique 1กันเลยนะครับทุกคนก็อันนี้คือทุกครั้งที่เราเข้าสนามหรือกด tag switch นะครับทุกคนก็จะชาร์จ switch gauge ขึ้นมา 40% เลยโอเคก็จะทำให้เก็บ switch gauge ได้เร็วขึ้นบวก damage เป็น 100% จากเดิม 50 โอเค บวกการ์ดแดง 50% มีอยู่แล้ว ลด damage ขึ้นมาจากเดิม 40% ขึ้นมาเป็น 60 โอเค ลด cost การ์ดแดง 10 cancel ไม่ได้ดีมากนะฮะ จากเดิม 5 แล้วก็ Effect Reset เมื่อเปลี่ยนเป็นเบจิต้าโอเค เหมือนเดิมนะครับตรงนี้ แล้วก็เมื่อตัวละครนี้เข้าสนามในกรณีที่มีเพื่อนร่วงไปแล้ว 2 ตัวนะครับ โอเค มันเปลี่ยนจากเดิมใช่ไหมอันเดิมมันคือ อ๋อแม่อันเดิมมันอยู่ข้างล่าง โอเค นั้นอันนี้คืออันใหม่เลยนะครับทุกคน เดี๋ยว ตรงนี้คือถ้ามีเพื่อนร่วง 2 ตัวก็คือจะชาร์จ switch gauge ขึ้นมา 60%เลย แล้วก็เพิ่มความเร็วจั่วการ์ด1เวลถาวร โอเค น่าสนใจมาก เป็นตัว last man อีกแล้วนะครับ แล้วก็ผนึก main ability ศัตรู5วิทั้งหมดด้วยนะครับ ผนึกทั้งหมดนี้ดีมากนะฮะ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์นี้นะครับ ในกรณีที่เราทำให้ตัวที่เป็นมี 2 ชีวิตเนี่ยร่วงนะครับทุกคนเราก็จะได้เอฟเฟกต์นี้ได้ดราก้อนบอล2ลูก แล้วก็ลดดราก้อนบอลศัตรู2ลูกนะครับ แต่ใน meta นี้ไม่ค่อยจะมีหลายๆตัวที่คืนชีพได้นะครับทุกคนจะมีเทเลสเนี่ยไม่นับนะครับทุกคนมันเป็น comeback เนาะมันต้องเป็นตัว 2 ชีวิตแบบ ไปกูฮังแปลงเป็นโกจิต้าอย่างเงี้ยนะครับอันนั้นจะได้นะฮะโอเค ไปดูที่ unique ที่ 2 กันเลยนะครับ unique ที่ 2 โอเค ลด damage 10% จนกว่า combo จะจบหรือ cover change ตอนแรกมัน 20%ทุกคนผมกำลังงงอยู่ว่าทำไมมันถึงลดนะ เอ๊ะ แต่ว่ามันแค่ว่ามัน cancel ไม่ได้ไง ก็คือว่ามันลด damage 10%ชัวร์ๆคือเมื่อก่อนหน้านี้มันจะแค่ cancel ได้ โอเค ก็ลดตัวเลขแต่ว่าเพิ่มเป็นกลายเป็น cancel ไม่ได้แทนก็อาจจะดีแหละมั้งทุกคนจะได้อยู่ตลอดหน่อยนะครับ แล้วก็ได้มีเรื่องของหลบการ์ดเหลืองเวลา cover change เนี่ยเหมือนเดิมนะครับ อันนี้ไม่ได้มีอะไรเปลี่ยน โอเค แล้วก็จะมีทุกครั้งที่ตัวละครนี้ใช้การ์ดแดงการ์ดเหลือง โอเค มี healer 3%มีอยู่แล้ว ลบ cost การ์ดฟ้า 3 มีอยู่แล้ว ติด debuff ให้ศัตรูโดน damage แรงขึ้น 10%มีอยู่แล้วนะครับ แล้วก็จะมีเอฟเฟกต์ต่อไปนี้เมื่อตัวละครนี้หลบนะครับ ทุกคนได้การ์ดเขียว แล้วก็ลดเวลาเปลี่ยนตัว 2 วิโอเค ขึ้นมาจากเดิมเป็นตอนแรก 1 วิ ตอนนี้เป็น 2 วิแทน <laughs> ก็โอเคแหละนะฮะ แทบไม่เปลี่ยนอะไรเลยทุกคน เท่าที่ดูเนี่ยแทบไม่เปลี่ยนอะไรเลย เดี๋ยวอาจจะต้องไปดูฝั่งเบจิต้าอีกนะครับทุกคน โอเค แต่ตรงนี้เปลี่ยนแน่นอนนะครับ เพราะว่าเป็นunique ability ใหม่ เป็น Zenkai ability เลยนะครับทุกคนมาตอนเซนไคเท่านั้นนะฮะ โอเค ก็จะมีเอฟเฟกต์นี้นะครับ เมื่อโดนศัตรูตีเวลาที่ตัวนี้อยู่ในสนามนะครับ เพิ่มความเร็วฟื้นเลือด 30% 15 วิโอเค แล้วก็ลดคีศัตรู 20 แล้วก็ทำให้ damage การ์ดฟ้า ulti Awaken Art ของศัตรูเบาลง 20%อันนี้ได้แค่ครั้งเดียวเท่านั้นที่โดนตีใช่ไหม แต่ว่ามันสวิชได้ เวลาที่เราสลับตัวออก หรือว่า tag switch ก็จะตรงนี้ก็จะ reset ตรงนี้ก็ไม่ได้ชัดเจนอะไรขนาดนั้นก็หลักๆก็คือลด damage การ์ดฟ้าก็คงดีแหละนะครับทุกคนแล้วก็มีความเร็วฟื้นเลือดมาลดคีย์ศัตรูเล็กน้อย ก็ไม่ได้ถึงกับจะใช้หยุด combo ได้หรอกนะฮะแต่ว่าก็ไม่ได้ถึงขั้นกับไร้ประโยชน์เลยนะฮะ โอเคแล้วก็มีลดเวลาเปลี่ยนตัวเพื่อน5วิ เมื่อศัตรูใช้ ulti Awaken Art หรือ Rising Rush ขณะที่ตัวละครนี้อยู่ในสนามโอเค ก็คือใช้ตรงนี้เพื่อที่จะโยนให้คนอื่นมารับ ท่า ulti ท่า Rush แทนใช่ไหม เพราะว่าตัวนี้มันไม่มี Endurance ด้วยนะครับทุกคนโอเค อันนี้ก็ รอบครั้งที่ใช้ก็แชร์ระหว่างโกคูกับเบจิต้าก็คือใช้ได้แค่ครั้งเดียวเหรออ๋อ3ครั้งใช้ได้3ครั้งนะครับทุกคนโอเคก็ ลดเวลาเปลี่ยนตัว5วิทุกครั้งที่ศัตรู ulti Awaken Rising Rush เนี่ย ได้3ครั้ง ก็ดีอยู่นะทุกคนเอาไว้หนีอ่ะ <laughs> หลักๆเนาะเอาไว้กดหนีแค่นั้นแหละนะครับโอเคส่วนเซนไค ability ที่2นะครับเมื่อ ใช้การ์ดแดงโดนศัตรูนะครับจะสุ่มจั่วการ์ดใหม่1ใบอันนี้ได้แค่ครั้งเดียวแล้วก็จำนวนครั้ง reset ตอนที่สวิชตัวสลับตัวเปลี่ยนเนาะ แล้วก็จะมีทำให้ศัตรูเนี่ยติด debuff ลดความเร็วฟื้นเลือด 20% 10 วิโอเค แล้วก็ทุกครั้งที่เจอศัตรูโอเคเอฟเฟกเหมือนกับโกจิต้าบูนะครับที่เวลาศัตรูสลับตัวหรือเราลงสนามเข้ามาเนี่ยเราจะได้ตรงนี้นะฮะก็คือบวก damage 10% ตรงนี้ cancel ได้ทุกคนอันนี้น่าเสียดายนิดนึง คือมัน stack ได้แหละแต่ว่ามัน cancel ได้มันก็ไม่น่าจะอยู่คงอยู่ยงอะไรขนาดนั้นนะครับแล้วก็จะมีเพิ่ม buff ไม่โดนทำลายดราก้อนบอลใช่ไหมไม่โดนลดดราก้อนบอลก็ดีนะครับแต่ก็ cancel ได้อีก ส่วนใหญ่เป็นโดน cancel ได้ทั้งนั้นเลยแล้วก็ไม่สนธาตุเวลาแทง3วิโอเคก็คือสลับตัวเข้ามาแทงได้ด้วย3วิอย่างต่ำแล้วก็จะทำให้ศัตรูโดนเรื่องของลดความเร็วจั่วการ์ดอันนี้เหมือนโกจิต้าบลูเลยทุกคนคล้ายๆเลย ก็ ทุกคนเดี๋ยวผมไปดูฝั่งเบจิต้านิดนึงนะครับก่อนที่จะสรุปให้นะทุกคนผมเท่าที่ผมดูเนี่ยยังไม่เห็นจุดที่จะ ทำให้ตัวละครนี้เฉิดฉายเลยนะฮะเดี๋ยวขออนุญาตเช็คของฝั่งเบจิต้าแป๊บหนึ่งนะครับโอเคทุกคนผมเช็คฝั่งเบจิต้ามาแล้วก็ไม่ต่างอะไรเลยครับเหมือนกันเลย อันนี้ผมต้องพูดเลยนะเท่าที่ผมอ่านเนี่ยยังไม่เห็นจุดเด่นของตัวละครนี้เลยทุกคน ที่มันเซนไคมา คือแน่นอนว่า stat เนี่ยมันก็ดีขึ้นแน่ๆทุกคนแล้วก็คือจะถามว่ามีจุดเด่นอะไรขึ้นคือการ์ดฟ้ามันก็แรงเท่าเดิมอ่ะมันเป็นการ์ดฟ้าที่แรงอยู่แล้วแน่นอนว่าคือการ์ดฟ้าอันนี้มันก็ยังป่วนเหมือนเดิมแหละทุกคนเอามาใช้เนี่ยก็คือแบบโดนหนักสุดๆเลยแหละนะครับการ์ดฟ้าเจาะเกราะ 50% เนี่ยแถมเติมเกจหลบเนี่ยคืออันนี้มันดีตั้งแต่ร่างแรกมาแล้วไงนะครับทุกคนจุดที่มันเซนไคแล้วมันจะมีประโยชน์ขึ้นมาก็แค่ว่า stat มันสูงขึ้นเท่านั้นแหละ นะฮะ แต่แบบโดยรวมแล้วเท่าที่อ่านเนี่ยผมยังไม่เห็นจุดเด่นที่เพิ่มมาและทำให้ตัวนี้แบบ ดูโดดเด่นจากร่างแรกก่อนเซนไคเลยทุกคนกำลังสงสัยอยู่ว่า อะไรที่มันเด่นขึ้นมาบ้างนะครับ คือไอ้จุดเซนไค ability เนี่ยก็ไม่ได้มีอะไรเด่นขนาดนั้นนะครับทุกคนแล้วไอ้เรื่อง คือประเด็นคือตัวนี้มันได้ equipment ประจำตัวมันก่อนที่มันจะได้เซนไคไงทุกคนเขาก็เลยคงไม่กล้า buff เซนไคให้มันเก่งอะไรเวอร์ด้วยละมั้งอันนี้ผมเดานะครับเพราะว่า equipment ส่วนตัวเขามันดีมากๆอยู่แล้วไงทุกคนเดี๋ยวผมเปิด equipment ส่วนตัวให้นะฮะเนี่ยทุกคนคือประเด็นคือคู่นี้มันได้ equipment เฉพาะตัวไปแล้วไงเขาก็เลยออกแบบเซนไคมาให้ไม่กล้าเด่นเกินไปอ่ะทุกคนตอนแรกผมก็เอ๊ะทำไมมันดูโล่งๆแปลกๆคือหลายๆอย่างมันมาเพิ่มตรงนี้แล้วสล็อต3ของอันเนี้ยนะครับทุกคนก็คือไอเรื่องเพิ่ม switch gauge เนี่ย 40% ตอนเข้าสนามเนี่ยในร่างเซนไคเนี่ยเวลาที่เราเข้าสนามมาได้ 40% อ๋อโอเคก็รวมกันเป็น 80% เนาะก็คือ switch gauge เนี่ยคือสลับพร้อมสลับตลอดเลยนะฮะแล้วไอ้เรื่องของการได้การ cover change เนี่ยมันได้จากการที่เราสวิชด้วยนะครับได้จาก equipment นี้นะฮะทุกคนดังนั้นเนี่ยผมก็เลยสงสัยว่าเอ๊ะมันไม่มีการ cover change เพิ่มเข้ามาแต่คือมันอยู่ในนี้อยู่แล้วผมก็ลืมไปนะฮะทุกคนก็หลักๆคือแน่นอนว่าเราต้องใส่ equipment นี้ด้วยนะครับทุกคน ผมย้ำเลยนะสำคัญมากนะครับจะเอาไปใช้อย่าลืมใส่ equipment นี้เด็ดขาดนะครับต้องใส่นะฮะต้องใส่เท่านั้นเลยเพราะว่าเรื่องของการ cover change อยู่ตรงนี้ด้วยนะครับแล้วก็ switch gauge เนี่ยเพิ่มเข้ามาอีก 40% ก็คือแบบโอ้โหเร็วเติมเร็วมากนะครับมีจั่วการ์ดมีอะไรด้วยก็นั่นแหละประเด็นคือมันงงๆอ่ะทุกคนคือตัวละครมันควรจะได้เซนไคก่อนแล้วค่อยได้ equipment ส่วนตัวใช่ไหมเพื่อที่เซนไคมันจะได้ดีๆนะครับแต่ก็กลายเป็นว่าเขาเลยต้องมากักเซนไคตัวนี้เลยนะครับเพราะว่านั่นแหละหลักๆคือมันไปได้ equipment ส่วนตัวไปแล้วนะครับเซนไคก็เลยดูไม่ค่อยดีมากนะครับมันเลยไม่เด่นเลยเนี่ยนะฮะดูเท่ารวมๆแล้วคือไม่ได้มีอะไรเด่นเลยนะครับแต่แน่นอนว่าก็ได้เป็นตัวละครที่เล่นได้ดีขึ้นในระดับหนึ่งเลยทุกคนคงต้องไปลองทดสอบแล้วแหละดูเป็นตัวละครที่ค่อนข้างใช้ยากแล้วงงพอสมควรนะครับทุกคนมีของเรื่องจำนวนครั้งที่เราสวิชตัวละครโกคูไปเบจิต้าหรืออะไรเงี้ยนะครับหลักๆคือแน่นอนจะเป็นตัวที่การ์ดฟ้าแรงนะครับเหมือนเคยแหละแล้วก็ จะเป็นตัวที่เราเน้นอาศัยการสวิชตัวละครเนี่ยเพื่อที่จะชิงความได้เปรียบศัตรูแหละนะครับทุกคนก็คือสามารถสลับธาตุ reverse ธาตุกันได้นะฮะก็มีประโยชน์แหละนะครับคือสีม่วงเนี่ยอาจจะลำบากนิดนึงแต่ถ้าสลับเป็นเบจิต้าก็ดีเหมือนกันนะครับเพราะเวลาสลับไปเบจิต้าเนี่ยเราก็จะไปชนะสีเหลืองแทนใช่ไหมทุกคนมันก็จะดีเหมือนกันนะครับสีเหลืองก็เยอะอยู่นะฮะในจุดนี้โอเคก็นับว่าเป็นตัวละครที่น่าสนใจแต่ว่าเอาจริงๆอ่ะถ้าดูเท่าที่ดูจาก ability ต่างๆแล้วเนี่ยผมมีความรู้สึกว่าโกจิต้าบลูเด่นกว่าเห็นเลยนะครับคู่นี้ เทียบยากนิดนึงนะฮะก็คงต้องไปลองใช้จริงแหละทุกคนก็รอดูคลิป showcase กันได้นะครับเดี๋ยวผมก็คงไปทดลองใช้มานะฮะก็หวังว่าทุกคนจะได้ข้อมูลที่เป็นประโยชน์ไปนะครับก็ใครที่ดูชอบก็เช่นเคยนะครับอย่าลืมกดไลค์นะครับและใครที่ยังไม่ได้กดติดตามก็อย่าลืมกดติดตามทิ้งไว้นะฮะแล้วเจอกันใหม่คลิปต่อไปครับผม เจอกันครับ